สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาจะเจอน้องแป๊บอีกหนึ่งคลิปวันนี้แป๊บมีรถเข้ามาใหม่นะคะเพิ่งลงมาสดสดร้อนร้อนๆใครที่กำลังมองหารถโฉมหน้าใหม่ ปีใหม่คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวมาชมช่วงล่างกันก่อนเลยนะคะ เน้นช่วงล่างจัดหนักจัดเต็ม มาดูข้างล่างนะคะแหนบเป็นแหนบนะคะโช้คไขว้คู่เรามีทั้งหมด สาม คู่หรือว่า หก ต้น รองรับน้ำหนักได้ ห้า ตัน เป็นรถรีโว่คอกรั้วเพลาลอย สายบรรทุกไม่ควรพลาดนะคะ แต่งมาให้นะคะนี่เลย ด้านหลังก็จะมีเหล็กไทเทเนียม หรือว่าเหล็กค้ำหลบป้ายสำหรับวัยรุ่นที่ชอบปรุงแต่งอันนี้เราแต่งมาให้แล้ว เดี๋ยวมาดูในส่วนของคอกกันบ้างนะคะคันนี้เพิ่งลงมาสดๆร้อนๆอาจจะมีรอยเลอะบ้าง แต่ไม่เป็นไรคันนี้เดี๋ยวเราล้างนะคะทำความสะอาดก็สามารถจอดขายหน้าร้านได้เลยคอกของเราก็จะเป็นคอกนะคะรั้วแซมเลดนะคะ อย่างดีเลยแข็งแรงเป็นแป๊บน้ำเงินความสูงหนึ่งเมตรแปดจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยจากวิศวะ เดี๋ยวมาชมสภาพด้านข้างกันบ้างนะคะคันนี้เป็นสีรถตัวเดิมๆจากโรงงานเป็นสีเทาดำรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไปให้ดูแบบสภาพรถคันเดิมๆคันนี้เลยนะคะ สภาพสวย เดี๋ยวมาดูล้อกันบ้างนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กเพลาลอยเลย เป็นยางปีใหม่ซิลี เอ็กซ์ ซี ดี สอง ดูล้อหน้ากันบ้าง คันนี้เป็นล้อแม็กเวลแม็กใหม่ยางใหม่ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด รุ่น Entry ถือว่าได้หน้าใหม่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นหน้าหมูป่านะคะ หน้าสวยหน้าใหม่โฉมใหม่ปัจจุบันกันเลยค่ะ มาชมสภาพภายในกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันก่อนนะคะ เลขไมล์อยู่เพียง สามหมื่นห้าพัน กิโลกว่าๆเท่านั้นถือว่าใช้งานได้น้อยนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ สะอาดสะอ้านอันนี้รถคือไม่ได้ล้างนะคะ หน้าจอจะเป็นแบบทัชสกรีนหรือว่าแบบสัมผัสนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเป็นเกียร์นะคะ เป็นเกียร์หก speed เป็นเกียร์ manual สามารถใช้งานได้ง่าย ใครที่อยากได้คันนี้แบบแนะนำเลยนะคะ สภาพสวยปีใหม่ สำหรับลูกค้าคนใดที่ได้ดูคันนี้รอบๆคันนะคะ เป็นรถสวยเดิมๆจากโรงงานเนี่ยแบบย้ำสเปคกันอีกครั้ง โตโยต้า รีโว่ นะคะ เครื่อง สองจุดแปด รุ่น เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาคันนี้เราขายอยู่เพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี ก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้รถสายลุยนะคะ พร้อมวิ่งงานบรรทุกได้ ห้า ตัน สนใจคันนี้รีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้า นะ สนใจรีบจับจองกันน้องแป๊บได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ เยอะแยะมากมาย มีโปรช่วยผ่อนค่างวดมูลค่ากว่า ห้าพัน บาท มีถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกด้วย สนใจรีบโทรมาเลยนะคะ